นามสกุลของ ดาร์คเอลฟ์ ในโลกใหม่ ในโลกใหม่ของ Overlord เผ่าพันธุ์ Dark Elf เนี่ยมีธรรมเนียมการตั้งนามสกุลที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นามสกุลของพวกเขามักจะมาจากชื่อของพืชผักผลไม้หรือสิ่งอื่น ๆ ที่กินได้ครับ ธรรมเนียมนี้แตกต่างจากวัฒนธรรมการตั้งชื่อของมนุษย์ทั่วไปในโลกใหม่ ซึ่งมักจะใช้นามสกุลที่อ้างอิงจากสายเลือด อาชีพ หรือสถานที่ สำหรับ Dark Elf การนำชื่อของพืชพันธุ์และผลผลิตทางการเกษตรมาใช้เป็นนามสกุล อาจสะท้อนถึงความผูกพันของพวกเขากับธรรมชาติ และการพึ่งพาพืชพันธุ์เพื่อการดำรงชีวิต หรืออาจเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความเจริญงอกงามในวัฒนธรรมของพวกเขา ตัวอย่างชื่อนามสกุลของ Dark Elf ได้แก่ Blueberry Agna Raspberry Naba Strawberry Picha Mango Gilena หรือแม้กระทั่งนามสกุล Dark Elf ของนาซาริกอย่าง มาเร่ เบลโล ฟิโอเร่ และออร่า เบลล่า ฟิโอเร่ ก็นามสกุลว่าฟิโอเร่ ซึ่งมีความหมายว่าดอกไม้ในภาษาอิตาลี ถึงแม้จะไม่ใช่พืชผักผลไม้โดยตรง แต่ก็ยังอยู่ในหมวดของพืชพันธุ์ที่สามารถนำมาประดับ หรือเป็นส่วนหนึ่งของอาหารได้ในเชิงสัญลักษณ์นั่นเองครับ